ครับประหยัดพลังงาน อี เอ็ม ที นะครับ E คือ Energy นะครับ M คือ Management T คือ Technology หรือเราจะเรียกว่าเทคโนโลยีการจัดการพลังงานนั่นเองนะครับ โดยรูปภาพที่อยู่ทางด้านขวานี้นะครับ จะเป็นชุดระบบพร้อมติดตั้งนะครับ ที่เราสามารถนำเอาไปทำการติดตั้งตามที่อยู่อาศัยนะครับ ตามโรงงานสถานประกอบการนะครับ หรือว่าโรงปศุสัตว์ของเรานะครับ ก็สามารถนำเอาเข้าไปทำการติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยตัวของอ่าเครื่องนะครับ เขาจะใช้นะครับ หลักการของเขาก็คือนะครับ เครื่องเขาจะสามารถผลิตพลังงานได้ โดยอาศัยไฟนะครับจากการไฟฟ้าบางส่วนผ่านทางเบรกเกอร์ ก็คือตัวกล่องสีขาวนะครับ ไฟจากการไฟฟ้านะครับ บางส่วนเข้าตัวของ สู่เครื่องนะครับ อี เอ็ม ที ก็คือตัวกล่องสีส้มที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ เมื่อเขาได้รับพลังงานมาแล้วนะครับ เขาก็จะทำการผลิตพลังงานไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ไฟฟ้าที่นวัตกรรมนะครับ เครื่องประหยัดพลังงาน อี เอ็ม ที ผลิตขึ้นมาได้ จะถูกนำเอาไปเก็บเอาไว้นะครับ ในแบตเตอรี่ในตัวกล่องสีดำที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับโดยชุดทั้งระบบนี้นะครับ เราจะใช้ระบบในรูปแบบของ Off Grid นะครับ ดังนั้นเมื่อเราทำการติดตั้งก็สามารถใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปขออนุญาตจากของการไฟฟ้านะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เข้านำเอาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบการจ่ายไฟของการไฟฟ้านั่นเองนะครับ โดยเครื่อง อี เอ็ม ที นะครับ เราสามารถอ่านค่านะครับว่าไฟจากการไฟฟ้าเราใช้เท่าไหร่และเครื่องประหยัดพลังงานนะครับทำให้เราประหยัดพลังงานได้กี่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราได้ดูได้จากนะครับหน้าจอนะครับแสดงผลนะครับ ตัวกล่องสีดำที่อยู่ด้านล่างนะครับ เขาก็จะมีหน้าจอว่าไฟนะครับ เช่นนะครับ อย่างรูปภาพตัวอย่างนี้นะครับเราได้ไปถ่ายที่บ้านของพี่เดือนนะครับ ที่ประสบปัญหาในเรื่องของไฟฟ้าตกในเวลากลางคืนนะครับ โดยไฟนะครับ บ้านของพี่เดือนมีการทดลองมีการเปิดแอร์สองเครื่องไมโครเวฟหลอดไฟในบ้านนะครับเรา ใช้ไฟจากการไฟฟ้าอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ เครื่องประหยัดพลังงาน อี เอ็ม ที นะครับทำให้เราประหยัดค่าไฟได้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปด แอมป์นะครับ นั้นแสดงว่าเราใช้ไฟจากการไฟฟ้าเพียงแค่ สามสิบเก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเครื่องประหยัดพลังงานนะครับทำให้เราประหยัดค่าไฟได้อยู่ที่ หกสิบจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โดยไฟนะครับที่ถูกนำเอามาใช้ก็คือไฟ ในแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ โดยแบตเตอรี่นะครับหากไฟถูกใช้ถูกนำเอาไปใช้นะครับ เครื่องประหยัดพลังงาน อี เอ็ม ที ทำการผลิตไฟนะครับ ก็จะนำเอาไฟที่ถูกผลิตขึ้นมาได้นะครับ เอาไปเติมทดแทนไฟฟ้าที่ถูกใช้ไปในแบตเตอรี่ให้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้าจะมีการผลิตพลังงานในและก็เติมพลังงานในแบตเตอรี่ให้เต็มอยู่อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งตอนเช้าและตอนเวลากลางคืนให้แก่เรานั่นเองนะครับ โดยเครื่องประหยัดพลังงานจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ขนาดก็คือ ห้า กิโลวัตต์ สิบ กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ขนาด สิบห้า กิโลวัตต์จะมีด้วยกัน สอง ส่วนราคา ราคาส่วนแรกสำหรับบุคคลทั่วไปหากเป็น ห้า กิโลวัตต์ ราคา ส มแสนสี่หมื่น บาท สิบ กิโลวัตต์ครับราคา หกแสน บาท และ สิบห้า กิโลวัตต์ราคา เก้าแสนสี่หมื่น บาท แต่จะมีราคาในส่วนที่สองสำหรับสมาชิกในตำแหน่งเจ็ดก็คือผู้ที่มีรายได้ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปแล้วในเดือนใดเดือนหนึ่งนะครับก็จะสามารถทำการสั่งซื้อใช้เครื่องประหยัดพลังงาน อี เอ็ม ที ได้ในราคาที่ถูกกว่านะครับบุคคลทั่วไปหากเป็น ห้า กิโลวัตต์ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท สิบ กิโลวัตต์ราคา สามแสน บาท และ สิบห้า กิโลวัตต์ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ทั้งสามขนาดนี้นะครับเป็นขนาดที่เราพร้อมให้บริการในการติดตั้งนะครับแต่หากเราลองคำนวณแล้วว่านะครับเราจะต้องทำการติดตั้งมากไปกว่าขนาด สิบห้า กิโลวัตต์นะครับเราจะต้องให้ทางทางวิทีมวิศวกรของทางบริษัทเข้าไปทำการสำรวจพื้นที่และทดลองการคำนวณนะครับว่าเราจะต้องทำการติดจำนวนกี่เครื่องนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้า อี เอ็ม ที นะครับหากใครผู้ที่สนใจนะครับที่ต้องการจะทำการสั่งซื้อใช้ก็สามารถทำการสั่งซื้อได้แต่หากสมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการอยากจะได้รับประโยชน์ในเรื่องของรายได้จากการเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายอย่างแรกเลยครับเราจะต้องทำการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาดังนั้นผู้ที่ต้องการอยากจะเป็นตัวแทนดีลเลอร์ในการจัดจำหน่ายเครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้าของทางบริษัท Innovative หลังจากวันที่หนึ่งสิงหาปีหกเป็นต้นมาจะต้องเป็นสมาชิกในแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล แต่เพียงเท่านั้นนั่นเองนะครับอย่างที่สองครับเราจะต้องมีตำแหน่งทางธุรกิจในตำแหน่งเจ็ดขึ้นไปนะครับและเข้ารับการอบรมนะครับหลักสูตรนวัตกรรมระบบพลังงานร่วมแบบบูรณาการผ่านการสอบนะครับและได้รับใบประกาศนียบัตรแต่งตั้งให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญและสามารถเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายได้เมื่อเราสามารถจัดจำหน่ายได้เรามาดูในเรื่องของผลประโยชน์ที่เราจะได้รับครับหากเราสามารถทำการนำเสนอขายเครื่องขนาดห้ากิโลวัตต์ได้เราจะได้รับนะครับค่าคอมมิชชั่นที่บริษัท Innovative จะเป็นผู้จ่ายให้แก่ตัวเราจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท เงินจำนวนนี้จะถูกโอนเข้าสู่รหัสสมาชิกของเรานั่นเองนะครับ ส่วนคะแนนและลิขสิทธิ์ ไอ จี เอส แพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล มูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนในสองส่วนนี้นะครับบริษัท Top Up Tourist จะเป็นผู้จ่ายและมอบให้แก่ตัวเรานั่นเองนะครับดังนั้นแล้วนะครับเราก็จะได้รับประโยชน์จากทั้งคอมมิชชั่นคะแนนที่จะถูกนำมาคำนวณกับเป็นรายได้นะครับและแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ที่เราจะสามารถนำเอาไปทำการลงทะเบียนสมัครสมาชิกให้แก่บุคคลที่เราได้ไปทำการนำเสนอขายเครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้า อี เอ็ม ที ให้ได้นั่นเองเมื่อเราได้นำเอาแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ครับไปทำการสมัครสมาชิกนั้นเท่ากับว่าเราก็จะสามารถทำการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจได้เมื่อเราสามารถทำการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจได้เราก็จะได้รับรายได้ตามแผนการตลาดทั้งโบนัสทั้งสามข้อหลักนะครับและอีกหนึ่งข้อพิเศษที่บริษัท Top Up Elite จะเป็นผู้จ่ายให้แก่ตัวเราเรียกได้ว่าเราก็จะได้รับถึงประโยชน์ถึงสองต่อด้วยกันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับหากเรานะครับสามารถทำการนำเสนอขายเครื่องขนาด สิบ กิโลวัตต์ได้นะครับเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทคะแนน สองหมื่น คะแนนลิขสิทธิ์ เอ็กซ์ แอล นะครับต่อมาหากเราสามารถทำการนำเสนอขายนะครับแพ็กเกจอ่ะนำเสนอขายเครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้าขนาด สิบห้า กิโลวัตต์ได้เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นที่บริษัท Innovative เป็นผู้จ่ายให้แก่ตัวเรา หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับคะแนนนะครับ สามหมื่น คะแนนนะครับและลิขสิทธิ์แพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล มูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับรายได้นะครับค่าคอมมิชชั่นจะถูกโอนเข้าสู่บัญรหัสธุรกิจของเราทันทีเลยเมื่อเรานะครับได้ทำการนำเสนอขายให้แก่บุคคลที่เราไปทำการแนะนำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับนอกจากเราจะได้รับเงินที่เป็นค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมครับเราก็จะได้รับคะแนนในแต่ละขนาดคะแนนนะครับจะถูกนำมาคำนวณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อแปลเปลี่ยนเป็นรายได้และนอกจากนั้นแล้วแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล นะครับเราย่อมสามารถนำเอาไปทำการลงทะเบียนสมัครสมาชิกให้แก่บุคคลที่เราได้ไปทำการนำเสนอขายเครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้านะครับหากเราสามารถลงทะเบียนเรียบร้อยในแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมครับเราก็จะได้รับโบนัสการขายลิขสิทธิ์แพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล สามพัน บาทแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล นะครับมีคะแนนอยู่ หนึ่งหมื่นหกร้อย นะครับ
คะแนน คะแนน หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนนะครับ หากเกิดการจับคู่เราก็จะได้รับโบนัสในข้อที่สอง หรือว่าโบนัสการบริหารทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะได้รับเงิน เราก็จะได้รับเงินอีกนะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าได้รับทั้งค่าคอมมิชชั่น คะแนนถูกไปเปลี่ยนแปลเปลี่ยนเป็นรายได้ ลิขสิทธิ์ทำการสมัครสมาชิกนะครับ ได้รับเงินจากโบนัสการขายลิขสิทธิ์ และได้รับเงินจากโบนัสการบริหารทีมนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการนะครับในการคำนวณนะครับการเลือกติดตั้งเครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้า EMT นะครับ เราสามารถนะครับนำเอาบิลค่าไฟของเดือนล่าสุดนะครับ หรือเราจะนำเอาบิลค่าไฟที่เราอาจจะมีการจ่ายค่าไฟมากที่สุดนะครับ มาทดลองการคำนวณดูนะครับว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับ เราเอาบิลค่าไฟของเดือนมิถุนาปี หกหก นะครับ มีการใช้ไฟไปจำนวน ห้าร้อยหกสิบสาม หน่วยนะครับ เราจะนำเอาหน่วยก็คือ ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หน่วยนะครับ มาหารด้วยจำนวนวันของเดือนมิถุนาก็คือหารด้วย สามสิบ นะครับ จะเท่ากับ สิบแปดจุดเจ็ดหก กิโลวัตต์นะครับ เมื่อเราเอาได้ผลลัพธ์มาแล้ว เอา สิบแปดจุดเจ็ดหก นะครับ มาหารด้วยจำนวนชั่วโมงที่เรามีการใช้ไฟจริงต่อวันก็คือยกตัวอย่างเช่น สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก กิโลวัตต์นั่นเอง ดังนั้นนะครับ เราควรที่จะทำการติดตั้งเครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้า EMT ขนาด ห้า กิโลวัตต์ เพื่อให้มีความเหมาะสมต่อการใช้งานของเรานั่นเอง และผมได้ขอนำเอาคลิปวิดีโอนะครับของโค้ชกฤษหรือว่าอาจารย์กฤษโค้ชแต่เดิมท่านชื่อว่าโค้ชตาอาวุธออมสินนะครับ มาเป็นวิธีการนะครับในการอธิบายวิธีการคำนวณ แล้วก็การคืนทุนนะครับนะครับว่าเราจะได้รับคือการคืนทุนเมื่อไหร่นั่นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับผมขอนำพาทุกท่านนะครับมารับชมเป็นคลิปวิดีโอตัวอย่างที่พี่วิเชียรนะครับได้ไปถ่ายที่บ้านของพี่เดือนนะครับหลังจากการที่ได้ทำการ ติดตั้งเครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้า EMT แล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอของพี่วิเชียรกันนะครับ
วิเชียรสุวรรณทิพย์นะครับ วันนี้เรามาสำรวจตู้นะครับ ไอ ซี เอส กับ EMT นะอุปกรณ์ประหยัดไฟตัวนี้นะครับ วันนี้เรานะฮะความสูงความสูงของเครื่องตัวนี้นะผมเนี่ยนะครับความสูงเนาะประมาณหน้าอกเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้
สำหรับคลิปวิดีโอนะครับที่พี่วิเชียรนะครับได้ไปถ่ายนะครับ
เลื่อนได้นะ เลื่อนได้เนาะ
เครื่องชุดของเครื่องประหยัดพลังงานไฟฟ้า EMT นะครับทุกท่านสามารถเข้าทำการกดเข้ารับชมนะครับคลิปวิดีโอตัวอย่างนะครับได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ
นะครับ ก็เนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้เนาะเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้คือการทำงานนะครับก็คือเบเกอร์ แล้วก็เข้ามาอยู่ผ่าน
ต่อมานะครับจะเป็นเครื่อง